อิบนุรอญับนะครับเคยพูดว่ารอมฎอนเนี่ยมาเร็ว และก็ไปเร็ว นะเร็วจริงๆนะพี่น้องแป๊บเดียวเนี่ยเกินครึ่งจนกระทั่งจะอยู่เข้าอยู่ในช่วงสิบคืนสุดท้ายซะแล้ว ฉะนั้นใครที่ทำความดีอยู่แล้ว นะครับก็ทำให้สมบูรณ์ขึ้นไปอีกใครที่ยังไม่มีความดีหรือยังทำอามันหรือว่าทำการงานที่มันยังไร้สาระอยู่นะมันเกิดประโยชน์น้อยนะ ก็จงปิดท้ายรอมฎอนนี้ด้วยกับคุณงามความดีนะเถิด ช่วงนี้ก็คือ ที่บอกว่าช่วงมักฟิเราะห์เนี่ย เชคฟัตฮี นะเชคฟัตฮี เคยเล่าให้พวกเราฟังว่า นะครั้งหนึ่งได้มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาหารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยได้ทำบาป นะทำบาปมามากเหลือเกิน แล้วก็คาดว่าอัลลอฮฺตะอาลาน่ะจะไม่อภัยโทษแก่ฉันเป็นแน่ ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงถามกลับไปว่าซัมบุกะอาซะมุอะมิลอาราดีน นะบาปของเจ้าบาปของท่านนั้นใหญ่กว่าผืนแผ่นดินใหญ่กว่าผืนแผ่นดินอีกเหรอ ซอฮาบะห์ท่านนั้นก็ตอบว่าซัมบีอาซัม บาปฉันใหญ่กว่า นะรอซูลุลลอฮ์พูดอีกซัมบุกะอาซัมุอะมิสสมาวาติสซับอี บาปของท่านนั้น ใหญ่ไปกว่า ฟากฟ้าทั้งเจ็ดอีกหรือ ชายคนนั้นก็ตอบนะซอฮาบะห์ท่านนั้นก็ตอบกอละซัมบีอาซะมุบาปฉันนะมันใหญ่กว่านั้นอีก รอซูลุลลอฮ์จึงถามไปอีกบอกซัมบุกะอาซะมุอะมิสสมาวาตินะอะมิสสมาวาติวัลอัรฎ และบาปของท่านนะมันใหญ่กว่าฟากฟ้าและแผ่นดินนะหรือเปล่าล่ะ ชายคนนั้นก็ตอบกอละซัมบีอาซัม บอกว่าบาปของฉันมันใหญ่กว่านั้นอีกโอ้โหฟังแล้วเนี่ย นะทำอะไรมาใช่ไหม ไม่พอรอซูลุลลอฮ์ถามอีกกอละรอซูลุลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์ถามอีกซัมบุกะอาซัมุอะมิลอารชี บาปของท่านนั้นใหญ่กว่านะหรือว่าอารัชนะใหญ่กว่า นะเชคฟัตฮีบอกว่า คิดว่าซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยอาจจะ ไม่เข้าใจความหมายของอารัชดีมาเพราะจริงๆแล้วมันคือมัคลูกที่ใหญ่ที่สุดแล้ว หรือสองก็คืออาจจะเข้าใจแหละแต่ก็คิดไปว่าบาปที่เขาทำน่ะต่อให้เป็นอารัชนะบาปเขาก็ใหญ่กว่า เขาจึงตอบรอซูลไปว่ากอละซัมบีอาซะมูบาปฉันยังใหญ่กว่าอยู่ครับ หลังจากนั้นรอซูลจึงกล่าวต่อไปบอกซัมบุกะอาซะมุอะมิลลาห์ นะบาปของเจ้านั้นใหญ่ กว่าหรืออัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงใหญ่กว่า ซอฮาบะห์ท่านนั้นก็คิดเหมือนคิดแวบหนึ่งคำตอบเดิมเหมือนคงไม่ได้ นะเขาจึงกล่าวว่ากอละอัลลอฮุอาซะมุมินกุลลิอาซีมอัลลอฮฺตะอาลานะยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าอัลลอฮฺตะอาลาแล้ว รอซูลุลลอฮ์จึงกล่าวตอบว่าอิซันลายัฆฟิรุซัมบัลอาซีมอิลลัลอาซีมฉะนั้นนะไม่มีใครจะอภัยโทษบาปอันยิ่งใหญ่ได้หรอกเว้นเสียแต่ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น ซุบฮานัลลอฮ์ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินเรื่องเล่าตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็อย่าได้หมดหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ตะอาลานั้นพระผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงอภัยโทษก็ขอพระองค์ทรงอภัยโทษแก่พวกเราท่านทั้งหลายด้วยเถิด นะครับ